สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Why Channel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไม ทำไม แล้วก็ทำไม ซึ่งเรามีคำตอบให้นะครับ สำหรับคำถามวันนี้คือทำไมจึงควรสนใจผลไม้ต่อไปนี้ ถ้าอยากหัวใจแข็งแรงนะครับ หัวใจแข็งแรงเนี่ย ก็คือส่วนใหญ่โรคที่เกิดกับหัวใจเนี่ยมันก็จะมีโรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคไขมันในเลือดสูงนำมาก่อน แล้วก็ทำให้มีปัญหากับเส้นเลือดหัวใจ จนเส้นเลือดหัวใจเนี่ยเริ่มตีบหรืออุดตัน กล้ามเนื้อหัวใจก็จะขาดเลือดไปเลี้ยง ออกซิเจนไม่พอเกิดการตายของกล้ามเนื้อหัวใจนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่ไปลดปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ก็จะทำให้โอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจลดลงนะครับ เบาหวาน ความดันไขมันในเลือดสูงนะครับ ที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคหัวใจนะครับ ทีนี้ผลไม้ที่จะพูดถึงต่อไปนี้นอกจากจะมีวิตามินซีสูง มี fiber เยอะใยอาหาร มี Potassium สูง มันก็ยังมีอย่างอื่นๆอีก เช่นเบอร์รี่นะตัวที่หนึ่งนะครับ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ จะเป็นแบล็คเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ได้ทั้งนั้นนะครับ ตระกูลนี้มีสาร Anthocyanin และ ellagic acid ซึ่งสารทั้งสองตัวเนี่ยจากการศึกษาพบว่าลดความเสี่ยงในการจะเกิดโรคหัวใจและโรคเบาหวานนะครับ ผลไม้ตัวที่สองคือเชอร์รี่ เชอร์รี่เนี่ยมี phenolic compound ซึ่งมีฤทธิ์ลดระดับน้ำตาลเฉลี่ยในเลือด ระดับน้ำตาลเฉลี่ยในเลือดก็คือ เอช บี เอ วัน ซี นะครับ ต่างจากการตรวจหาน้ำตาลที่ให้อดอาหารหลังเที่ยงคืนนะครับอนอกจากลดระดับน้ำตาลเฉลี่ยในเลือดแล้วเนี่ยยังลดความดันโลหิต ลด Cholesterol ซึ่งนั่นก็คือการลดปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดโรคหัวใจนั่นเองนะครับ สาม องุ่นแดง องุ่นแดงเนี่ยมี resveratrol ซึ่งจากการศึกษาก็พบว่าช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจเช่นกันนะครับ อันที่สี่คือผลไม้ในกลุ่ม citrus เช่นส้ม มะนาว กลุ่มนี้จะมีสารฟลาโวนอยด์และคาโรทีนอยด์ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดไขมันในเลือด และทำให้เส้นเลือดทำงานดี เมื่อเส้นเลือดทำงานดี มีความแข็งแรง มีความยืดหยุ่นของผนังเส้นเลือด โอกาสที่เส้นเลือดจะอุดตัน มันก็จะลดลง เส้นเลือดที่ยืดหยุ่น มันก็จะช่วยลดความดันโลหิต เพราะฉะนั้นก็คือทั้งหมดเนี่ยจะเป็นลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจนั่นเองนะครับ ตัวสุดท้ายผลไม้ตัวสุดท้ายคือทับทิม ทับทิมมีสาร Anthocyanin และ resveratrol ซึ่งช่วยลดความดันโลหิต ลดน้ำตาลในเลือด และก็ลด Cholesterol ซึ่งก็คือลดความเสี่ยงในการเกิด โรคหัวใจนั่นเองนะครับ ผลไม้ที่นำมาเสนอเนี่ยเป็นผลไม้ที่ น่าจะหาไม่ยากในบ้านเรา เพราะฉะนั้น ใครที่สะดวก ที่จะรับประทานชนิดไหนก็ ก็เลือกได้เลยนะครับ จะได้ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจในอนาคต วันนี้ก็จบการตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Why Channel ของเราและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
คนดีก็มีให้ดู ทำไมไม่เอาเยี่ยงอย่าง ทำตัวเหมือนคนหมดหนทาง จะเดิน กลับตัวกลับใจเสียใหม่ มองไปถึงวันข้างหน้า เวลานั้นอีกยาวไกล หนทางดีๆมีไว้ รอให้จับจอง ยังไม่สายเกินไป นะหนูน้อย ยังมีโอกาสกลับตัว ละทิ้งสิ่งชั่วร้าย หันหน้าหาสิ่งดี หนีความมัวเมา เอาไปคิดดู พรุ่งนี้จะดีหรือร้าย อยู่ที่ใจ หนูเอง